สวัสดีทุกคนครับ อันนี้ คือเรียกว่าเป็น จุดเช็ค อินของวัดชลออีกที่หนึ่ง นอกจากโบสถ์เก่าที่มีอายุกว่า สี่ร้อย กว่าปีแล้ว แล้วก็หลวงพ่อบอกว่าน้อยคนนักที่จะเจอ นะครับ แล้วก็น้อยคนนักที่จะมาไหว้สถานที่ข้างหลังนี้ นี่ก็คือเจ้าแม่บัวลอย ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เจ้าแม่บัวลอยเหมือนเป็นเจ้าแม่ที่ คอยช่วยเหลือ แล้วก็คอยเรียกคนเข้าวัด คอยที่จะ ให้โชคให้ลาภกับคนที่มา กราบไหว้บูชา และน้อยคนนักที่จะมานะครับ นอกจากคนในพื้นที่ นี่คือเจ้าแม่บัวลอยนะครับ เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ชื่อเจ้าแม่บัวลอย อ่ะ ทุกคนนะ ผมอยากให้ทุกคน มากราบ เดี๋ยวผมขออนุญาต พาทุกคนขึ้นไป แล้วผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ เออมาถ่ายอะไรที่เป็นแบบนี้ นะครับ ขออนุญาต คุณแม่แล้วกันนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมีของคุณแม่บัวลอยนะครับ ก็ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ผมแนะนำนะครับ ขออนุญาตคุณแม่บัวลอยนะครับ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็ ขอให้ทุกคน รู้จัก แม่บัวลอยเยอะๆนะครับ จะได้ หาคนมากราบไหว้แล้วก็มาทำบุญที่วัดชลอ เพราะว่า วัดกำลังบูรณะนะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หลังเก่าก็โบสถ์หลังใหม่ ก็กำลังสร้าง แต่น้อยคนนักที่จะมีคนมารู้จัก เจ้าแม่นะครับ ขอ แม่บัวลอยดลบันดาลให้ คนที่เลื่อนมาจากคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วยกันกดไลค์นะครับ ช่วยกันกดแชร์ แล้วก็ ทำให้รู้ว่า วัดแห่ง